โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Soul Land Time Reversed อีกเช่นเคยนะครับ ข่าวดีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ โอ้โฮ เรียกได้ว่ามาทุกเซิร์ฟนะครับ ก็คือถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ยที่มีตู้ Pick Up นะครับ ที่ผมให้ดูไปอะ ตู้ Pick Up ที่มันมาทุกเซิร์ฟเวอร์อะ แล้วมันมีตัวละครขอบทองพวกนี้มาเนี่ย บอกได้เลยครับ เตรียมเฮครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าตัวใหม่เข้ามาเนี่ย มากันทุกเซิร์ฟจริง ๆ ครับ อื้อฮือ เป็นไง เทพนะครับ ตัวของหน้าร่างเทพนะ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็คือมันร่างเทพจริงอะ ดูดิ เออ เหมือนกับมีแบบวงแหวนเทพอะ อาภรณ์เทพอะไรพวกเนี้ย นะครับ อะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตู้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ กิจกรรมก็คล้าย ๆ เดิมเลย แต่ว่าของเนี่ยไม่รู้มันจะต่างกันหรือเปล่านะ อันนี้มีของประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยว่า ของในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่มันเปิดมานานกว่าเนี้ยนะครับ มันจะเป็นยังไงเนาะ ผมถึงบอกไง เขาเร่ง patch มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เพราะว่าเซิร์ฟจีนมันก็เนี่ย มันก็เหมือนกันเนี่ย เซิร์ฟจีนมันก็มีการที่เขาเนี่ย เออ มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกนะครับ อันที่เขาเร่ง patch เนี่ย มันจะทำให้เราสนุกกว่าด้วยซ้ำนะครับ เออ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกของเซิร์ฟไทยก็แจกเยอะเนาะ <chuckles> ก็พูดไม่ได้หรอก เพราะว่าเซิร์ฟไทยมันก็แจกเยอะเหมือนกัน โอเคนะครับ เพื่อน ๆ จำของไว้นะว่าสุ่ม Step Up เป็นประมาณ โอ้ อันนี้น่าจะเหมือนกันแล้วแหละ โอ้โฮ ดูดิ ผมถึงบอกไงว่าถ้าเราเติมทีหลังคุ้มกว่านะครับ ใครเติมก่อนก็เก่งก่อน เติมทีหลังก็เก่งกว่าแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะสำหรับเกมเนี้ย แต่ถ้าถามว่า ถ้าเขาไม่เร่ง patch เนี่ยนะครับ เขาก็จะได้ของ ขายของตัวเก่า ๆ ไง เนี่ย อย่างเช่น ขายของที่มันเป็นแบบกระดูกธรรมดา กระดูกสีส้ม เนี่ย แต่พออย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นกระดูกสีแดงแล้วเนาะ ของสีส้มก็จะขายไม่ออก มันก็มี เออ นั่นแหละเนาะ มันก็ตามเขาแหละเนาะ เพราะว่าเขาเอามาเปิดเซิร์ฟก็ต้องหาทำกำไรบ้างเนาะ ถ้าเอาของแดงเข้ามาเลย มันก็แบบคนเติมของแดงกัน มันก็เหมือนกันอะเนาะ <chuckles> ส่วนตัวผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันนะ คนก็เติมกันอยู่ดีอะ แต่มันอาจจะหาง่ายกว่าใช่ไหม เออ มันอาจจะหาง่ายกว่า คนอาจจะเติมแบบ ผมว่าคนก็น่าจะเติมเยอะ มันก็แล้วแต่มุมมองเนาะ อะ แต่ว่าเซิร์ฟจีนเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยมันคือการเร่ง patch นะ เพราะว่าเซิร์ฟใหม่ ๆ เนี่ยนะครับ มันก็คือถ้าเรามีตู้ของตู้ Pick Up มาเนี่ย มันก็คือเหมือนกับการเร่ง patch แล้วนะครับ มันก็เล่นมาไม่ถึงเดือนนะ แต่ว่าตู้ ไอ้ตู้ Pick Up ที่มันเลือกได้ทุกเซิร์ฟเวอร์อะ มันจะเข้าทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เซิร์ฟเวอร์เก่านะครับ เออ ไม่ว่าเซิร์ฟเวอร์คุณจะเปิดมา 10 วัน แต่ถ้าแบบว่าเซิร์ฟทุกเซิร์ฟเวอร์เขามีเข้ามาเนี่ย มันก็มีเข้ามาเหมือนกัน เพราะว่าตัวของทางเซิร์ฟเวอร์ 310 ใช่ไหม อันนี้มันเซิร์ฟเวอร์ 865 นะครับ มันเปิดทีหลัง 310 เซิร์ฟ 310 อะ วันที่ 9 ที่ผมมาเล่น กลับมาเล่นน่ะ มันมีตู้ Pick Up มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ เออ แล้วพองั้นเนี่ย พอวันที่ 31 เนี่ย มันก็มีตู้ Pick Up มาอีกรอบหนึ่งใช่ไหม เออ เท่ากับว่าในเดือนเนี้ยนะครับ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เดือน 10 เนี่ย มันมีมา 2 รอบ ก็คือวันที่ 9 กับวันที่ 31 เออ นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับ วันที่ 31 เนี่ย มันเพิ่งมีตู้ Pick Up เข้ามาเป็นครั้งแรกใช่ไหม แล้วพองั้นเนี่ยวันที่2เนี่ยนะครับ มันก็มีตัวของหน้าๆเข้ามานะครับ มันก็เลยมีหน้าๆเข้ามาด้วย เพราะว่ามันเป็น patch ปัจจุบันแล้ว แต่ว่าตัวละครที่มัน run เข้ามาเนี่ย ก็คือตัวเนี้ย เจนเดี่ยวก็ยังมีมาอยู่เห็นเปล่าอาวุธลับเนี่ย มันก็ยังมีมาอยู่อันเก่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะซื้อพวกนี้เก็บทิ้งไว้นะครับ ไม่ต้องไปเล่น ไม่ต้องไปเล่นมัน เล่นแค่นี้พอนะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยพี่ไม่เล่นเลยเหรอต้องเล่น <chuckles> ต้องเล่นนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปสุ่มเอางี้ดีกว่าไม่ต้องสุ่มเนาะไม่ใช่ไม่เล่น เล่นแต่ว่าไม่ต้องสุ่มเก็บไปสุ่มไว้แล้วก็รอตัวใหม่นะครับ ถามว่าพี่ผมไม่ได้อยากได้หน้าๆน่ะผมสุ่มดีไหมนะครับ ก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะแล้วก็รอตู้ Pick up เข้ามาใหม่ ตู้ Pick up ที่มันเลือกได้นะครับ แต่ว่าถามว่าหน้าเก่งไหมนะครับ หน้าเก่งนะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ PVP ก็ได้ แล้วก็เอาไว้ตีบอสก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวของน้องเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว ของถังซาน 3D เลยนะครับ เวลาเราตีบอสเนี่ยนะครับ มันจะ stack ไปเรื่อยๆนะครับ stack ลดป้องกันเนี่ยลดได้5 stack เนาะแล้วก็ติดเสน่ห์ได้อีกนะครับ ยิ่งเสน่ห์เยอะเนี่ยมันจะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับ แต่หลักๆก็คือต้องทำ5ดาวแดงนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำมาเนี่ยถึง3แดงเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย เวลาเราโดนโจมตีเนี่ยความเสียหายร้ายแรงนะครับ ความเสียหายถ้าแบบโจมตีแล้วเลือดหมดหลอดอะไรประมาณเนี้ย มันจะเด้งเลือดกลับมาเต็มหลอดให้เลยนะครับนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะแล้วก็ตัวของ3นั่นแหละตัวนี้อีกนะ อันนี้มันคนละ skill กันนะ อันนี้คือ skill หนึ่งแล้วก็ตัวนี้คือ skill หนึ่งนะครับ ตัวนี้เวลาเราเปิดกายแท้เป็นครั้งแรกเนี่ยมันจะได้รับโล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่โอเคนะ นะครับ แล้วก็จะมีพวกติด ตัวนี้เนาะ ถือว่าดีนะครับ เอาไว้ PVP ได้นะครับ เวลาศัตรูติดเสน่ห์เนี่ยศัตรูก็ จะตีกันเองนะครับนะ มันทำให้ศัตรูตีกันเองเนาะมันก็เลยเอาไว้ PVP ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถามว่ามันดีไหมนะครับถ้ามันเอามาตีบอสผมว่ามันน่าจะ แรงนะครับ แรงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะแรงเท่ากับในส่วนของตัว ถังวูถงหรือว่าตัวของหลูชิงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าถามมาว่าตัวขอบทองเนี่ยขอบทองหลายๆตัวเนี่ยเป็นตัว PVP ทั้งนั้นเลยนะครับ6ปีกนะครับ ตัวของป๋อปีปิตงนะครับปู่กระบี่ พวกนี้มันผมว่ามันเป็นตัว PVP อ่ะอันนี้มันน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ P กึ่งๆอ่ะ PVP ได้แล้วก็ PVE ก็ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเหมาะกับการตีบอสเนี่ยผมว่ามันเหมาะกว่านะ เพราะว่าการที่เราจะเอาตัวนี้ไปลง PVP เนี่ย สู้เราใช้ skill damage ของ6ปีกทีเดียวเนี่ย <laughs> 6ปีกทีเดียวมันก็แทบจะการันตีการชนะแล้วอ่ะนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เลยแบบหมวดบาทมันก็อาจจะน้อยนะแต่อาจจะเอาไปจัดเป็นทีมสำรองได้นะครับ ผมว่ามันก็ได้อยู่ แต่ส่วนมากเขาจะเลือกที่จะทำ6ปีกกันมากกว่านะ <chuckles> 6ปีก แต่ว่าคนนี้ก็ทำหน้าๆนะ อันเนี้ยคือตู้เนี้ยต้องบอกตรงๆว่า เขา ก็เติมต้องเติมเหมือนกัน เขาเลือกที่จะทำแค่5ดาวเหรอก็แปลกดีเหมือนกันนะเขาไม่ได้ทำเป็นดาวแดงก่อนเนาะ เออ แต่ตัวเนี้ยเขาทำเป็นดาวแดงเลยเขาอาจจะมาเติมตู้หัว6ปีกเลยโดยเฉพาะเลยนะเอ๊ยหน้าๆไม่ใช่6ปีกเออเติมตู้หัวหน้าๆเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเติมยังไงเนาะ แต่คนเนี้ยนะครับในเคนเนี่ยตอนแรกอันดับ1นะ เสียดายมากเลยเนี่ยเขาทำตัวเนี้ยเป็น6ดาวฟ้าโอ้โฮ ทำไปทำไมวะน่ะเออนะครับ คือ โอเคแหละนะครับเขาอาจจะเติมเยอะนะหรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ก็อาจจะไม่รู้ไงเออ เพราะผมก็ไม่รู้นะเอออันนี้คือแบบ ผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าตัวละครมันจะเป็นอย่างเงี้ย เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟ SEA ของเราเนี่ยก็คือแบบ ดองไปเถอะครับเออไม่จำเป็นต้องไปเล่นหรอกนะครับ ดองไว้นะครับอันไหนที่เราเล่นได้ก็เล่นไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าอันไหนที่แบบเราควรที่จะดองก็ดองไว้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เติมก่อนก็เก่งก่อนนะครับใครที่เติมทีหลังเก่งกว่าคำพูดนี้ก็คือไม่เกินจริงเลยเพราะว่าอะไรเพื่อนๆดูนะ คนที่เขาแบบเติมสุ่มไปแล้วน่ะแล้วหลังๆเขาไม่ได้เติมสุ่มใช่ไหม เรามีเนี่ยใบสุ่มอย่างเช่นใบสุ่ม1,000ใบโอ้โฮดูดิเราเลือกเป็นอันนี้ได้นะ แต่ว่านี้ก็คือยังไม่คุ้มเท่าไรนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัว เซิร์ฟเวอร์310ก่อนว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะ สำหรับของแต่ว่า ผมบอกได้เลยนะครับกระดูกวิญญาณคุ้มมากครับ มันคือตอนนี้ที่เราใช้อยู่มันเป็นขอบส้มใช่ไหมขอบส้มระดับมิติเวลาใช่ไหมแต่พองั้นน่ะเราจะขึ้นไปขอบแดงนะครับขอบแดงเนี่ยคือแบบโอ้โฮ ของดีจัดเลยนะ คือแบบถ้าเขาไม่ได้เติมต่อนี่คือแบบ เราเติมมาเป็นขอบแดงอะเราตบเขาได้เลยนะ อันนี้คือพูดกันตามตรงอะนะคนที่แบบเฮ้ยทำไมเล่นเกมต้องวางแผนด้วยนะครับ มันต้องวางแผนนะครับไม่วางแผนคุณก็เติมไปครับคุณมีเท่าไรคุณก็ไม่พอหรอกครับ <chuckles> เอออันนี้ก็ได้แค่นี้เนาะได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆดูนะเห็นเปล่า มันเป็นขอบแดงแล้วนะเออนะครับแล้วเราเนี่ยได้มา1ชิ้นเลยนะอันนี้ได้กี่ชิ้น อันนี้ได้1ชิ้นนะได้2ชิ้นนะครับครบเซตเลยเนาะ เนี่ยเราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นเปล่า คือแบบมันดีมากนะแล้วตัวนี้ก็คือเลือกได้ทุกตัวเลยนะ เออนะครับแล้วก็เราสุ่มอีกอะ เราสุ่มได้อีกอะเออ ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะครับกับการที่เราแบบว่าดองไว้เนาะ เอาไปลองเล่นดู มันตีเป็นตัวแถวหน้า3ตัวเนาะ ฝั่ง ผมว่าเหมาะกับการตีบอสส่วนมากตัวควบคุมเขาจะไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกในการที่เราเอามาเล่น PVP อะ ครับเพราะว่ามัน ยังไงดีอะมันเน้น damage ไปเลยอะเออเน้นแบบ6ปีกตู้มเดียวแตกตู้มเดียวแตกไปเลยอะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนาะสำหรับ PVP เพราะว่านี่เลยครับมีการแข่งขันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันแล้วว่าเขาเป็นยังไงกันนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นกันอยู่เนาะเออซีซันที่8แล้วนะ เดี๋ยวผมลองดูซีซันเก่าๆได้ไหมเนี่ย ซีซั่นนี่ไงดูได้ ในซีซั่น1เลยแล้วกันเนาะ อันนี้ดูได้ไหม อยากดูอะ อยากดูอะ มันดูยังไงอะ มันดูการแข่งยังไง อันนี้ต้องรอให้มันเข้ารอบก่อนอะ เดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับสำหรับตรงนี้นะ นี่เลยสำหรับการแข่งขันนะครับ เราก็ได้มีอะไรดูแล้วว่าเขาใช้อะไรกันบ้างนะ โอ้มีการได้รับ ถ้วยด้วยนะ อันนี้คือแบบ ใครเติมก่อนก็เก่งก่อนอะเติมทีหลังก็เก่งกว่าแค่นั้นเองนะครับเนาะโอเค นะครับ ก็ ใครที่เล่นเซิร์ฟใหม่ไม่ต้องกลัวนะ แบบว่าเฮ้ยพี่ผมเล่นใหม่ตัวเนี้ยทันไหมทันนะครับเออเล่นไปเลยครับ เราเอาเซิร์ฟที่คนน้อยๆอะ <laughs> เน้นว่าเรารอเซิร์ฟคนน้อยๆอะแล้วค่อยเล่นนะครับ มันจะได้แบบติดอันดับได้ง่ายเนาะผมก็ว่าผมจะหาเซิร์ฟเล่นใหม่อยู่นะ เออแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเล่นตอนไหนดีนะครับ อะโอเคเนาะกิจกรรมก็มากันรัวๆเลยนะบางเซิร์ฟอาจจะมีกิจกรรมตู้แทรกตู้ซ้อนนะครับก็เก็บเพชรไปเยอะๆแล้วกันนะโอเคเนาะ ถามว่าเราควรที่จะซื้อตรงนี้ดีไหมนะครับ ถ้าถามผมนะ 1,200 นะครับ เราซื้อแค่ตัวที่เราใช้พอ ตัวที่เราไม่ใช้เนี่ย เราก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เรารอกิจกรรมก็ได้เนาะ เออ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ